ประมาณนี้นะครับบรรยากาศ สวยไหมครับ ว่าได้ว่าได้ ไม่เคินไม่เคินเอาย่างนี้ยังเดียวเนี่ย หาเจ้าของคิงนะบะ ฮะ <laughs> ดูครับ มันจำไม่ได้ไม่ได้มาเลี้ยงมันนานอ่ะ ก็ประมาณสักสี่ห้าวันนี้มั้งทำแบบทำเป็นลืมกันแล้ว นี่นี่นี่ทำเป็นลืมกันเหรอหืม ไม่เป็นไรมีอีกตัวนึง เดี๋ยวเล่นกับลูกน้อยดีกว่า ชุบชุบ อันนี้ก็มาเลี้ยงในป่านะครับดูเขาใกล้เขาด้วย โอ้ยลายตา ไมโลไมโลอลิสมันลูกอยู่ใส่อลิสมัน เอาลูกไว้ใส่ จ้าเอ๋นู่นไงมาแล้ว นู่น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 มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว แมวแมว มาเร็ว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 ไปไหนมาหืม ไปไหนมา ดูแม่มันห่วง ไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา นอนเกาะตา ดูเสียงแม่มัน ห่วงเกิน หาเจ้าของคิงนะปะ เอ้ยห่วงยังกระดอกกระเดี่ย กินนมละกินนมละ ดิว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 ดูหาง คนยังดก คอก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  คอกคอกคอก ไปเร็ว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  ย่างบักน้อยๆเนี่ยหืมบักน้อยๆเนี่ยย่าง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  ไปเร็ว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 บักน้อยๆเนี่ย ดูท่ามเดิน ไปคอกคอก เร็วเร็วเร็ว หิวข้าวแล้วเร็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 ว คอกเร็วคอกเร็ว ดูตัวน้อยมันขึ้นกัน ขนาดเป็นตัวแม่ยังขึ้นตัวผู้กัน เร็วขอคอกเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็วขอคอกเร็ว ยังยังยังบอกไม่ขึ้นยัง เร็ว นาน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 เร็ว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 อีอ้วนเนี่ย เบิ้งโคตรอ้วนเนาะเฮ้ยไปเขาคอก แดนเร็วแดน จ้าฝูงเนี่ยว่าพาเขาคอกเลย แดนเขาเขาคอกไปแล้ว รู้จ่าฝูงครับ ไปขอ ขอตัดไปที่ตอนกินข้าวเลยนะครับ และกับข้าว <laughs> อาหารญี่ปุ่นครับ มาครับกินมาม่าเกาหลีกันไม่รู้มันจะเผ็ดจริงป่ะนะเดี๋ยวกินน้ำนะ เทออกแล้วนะฮะ กล้องจับไม่ได้ สองห่อเลยนะเนี่ย
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
โอ้โห
Everybody knows my heart's vacant now.
แดง ฉ่ำ
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
บอกเลย
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know.
ผมบอกแล้วผมเป็นคน
Feeling low, about to blow back up.
ไม่กินเผ็ดนะ
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.
กินเสร็จไม่เข้าโรงพยาบาลก็ไม่รู้ นะ
Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
แดงเกิน
I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so
ดูหน้าตาแล้วไม่น่าไม่น่ากินเลย เผ็ดไหมเนี่ย
It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
ให้ดูหน้าตา เห็นไหม แดงฉ่ำเลย โอ้ไม่น่ารอดครับ เดี๋ยวขอคนเข้ากัน
Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now.
อือหือ แดงอยู่ที่เดียว
I remember better days on the playground, when I could find my way, even when I'm feeling down, I fight.
โอ้ โห ตาย
Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned.
คนเสร็จแล้วหน้าตาก็ เป็นประมาณนี้
Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside.
แพงอ่ะ ผมไม่ค่อยเข้าทรง กินได้ไหมนะเผ็ดเกินดูแล้ว อืม รสชาติพอได้นะ เสียดายนะกล้องมันต้องจับ ใช้กล้องมือถือถ่ายด้วย ดีนะเนี่ยดวงอดกินเลยนะข้าวเที่ยงนั่นนะ มันก็ไม่เผ็ดนะ ไม่เห็นเขาว่ามันเผ็ด คุณโดนหลอกแล้ว อืม ไม่อร่อยเลย โอ้ไม่ได้ไม่ได้จะบอกไม่อร่อยแล้วไม่มีคนดูอีกอร่อยอร่อย เริ่มรู้สึกแล้วครับแสบปากแล้ว กินสไตล์แบบเด็กเลี้ยงวัวครับดูนั่ง นั่งดินกินแล้วครับ สรุปก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับ นี่เขาว่ามันเผ็ดเลยลองซื้อมาต้มในไร่กิน ทุกอย่างครับมีเท่านี้แหละ ไปแล้วครับ สรุปว่าอร่อย ไม่ค่อยเผ็ดหรอก บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า